คิ้วแม่สักมาเป็น10 ปีแล้วมันยังไม่จางเลย หาไว้หลายร้านมากเลยนะประมาณ 4-5 ร้านมั้งแต่ไม่มีใครรับทำเลยเนาะเพราะว่ามันเสี่ยงแบบมากๆน้องเพิ่งสักมาหรือเปล่าคะทำไมมันเข้มขนาดนี้ สวัสดีค่ะแดงนะคะวันนี้นะคะแดงก็จะมาอัปเดตแล้วก็มาตอบคำถาม Q&A นะคะที่เพื่อนๆได้ถามกันมาทั้งจากไดเรกข้อความแล้วก็คอมเมนต์ใต้ YouTube นะคะในเรื่องเกี่ยวกับของเลเซอร์ลบคิ้วนั่นเอง มาอัปเดตกันก่อนดีกว่านะคะก็คือเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยแดงได้ทำคลิปเกี่ยวกับเลเซอร์ลบคิ้วครั้งแรกไปแล้วก็เมื่อประมาณต้นปี 2565 เนี่ยก็คือปีนี้แหละแดงได้ไปลบคิ้วเลเซอร์ครั้งที่2นะคะซึ่งผลลัพธ์มันดีมากๆเลยทุกคนตอนนี้แดงก็คือเหมือนคนไม่ได้สักคิ้วแล้วนะคะอ่ะเหมือนยังไงอ่ะให้ดูอันนี้ก็คือเป็นรูปหลังเลเซอร์ลบคิ้วครั้งที่1นะคะทุกคนถ้าดูจากรูปก็คือแค่ครั้งแรกก็ดีขึ้นมากอยู่แต่ด้วยความที่แดงไปลบรอบที่2เนี่ยก็เป็นเพราะว่าแดงซื้อเป็นคอร์สไปค่ะทุกคน ก็คือครั้งแรกที่แดงไปทำเนี่ยแดงก็ถามช่างเขานะคะว่าพี่คะคือถ้าอยากให้สีคิ้วเนี่ยมันหายออกหมดเลยอ่ะมันจะต้องทำประมาณกี่ครั้งคะซึ่งพี่เขาก็แนะนำว่าถ้าสีเข้มอย่างเงี้ยน้องพี่แนะนำ 3-4 ครั้งขึ้นไปมันถึงจะหายหมดนะด้วยความที่แบบอ๋อมันต้องทำเยอะเหรอมันต้องทำนานขนาดนั้นเราก็เลยแบบถ้างั้นซื้อเป็นคอร์สไปดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าซื้อเป็นคอร์สไปมันจะคุ้มกว่าซื้อเป็นรายครั้งนะคะแต่พอหลังจากที่แบบทำเสร็จครั้งแรกเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันพอใจแบบมากๆแล้วอะแต่ก็คือแบบซื้อคอร์สไปแล้วมันไม่สามารถที่จะคืนหรือเปลี่ยนคอร์สได้นะคะก็เลยต้องทำต่อนั่นเองแล้วก็อันนี้นะคะก็คือคิ้วครั้งแรกของแดงค่ะทุกคน อันนี้ไปขุดให้เลยนะก็คือแบบมันเข้มมากอะทุกคนเข้มจนต้องร้องขอชีวิตเลยตอนนั้นก็คือแบบคนทักแบบบ่อยมากๆทำให้แบบแดงหมดความมั่นใจแบบสุดๆไปเลยอะแดงก็เลยแบบหาร้านนะคะลบคิ้วเนี่ยแหละไอประเด็นเนี้ยแหละก็คือแบบเนี่ยขนาดถ่ายรูปไกลๆอะคิ้วมันยังเข้มอะนั่นก็เลยจะต้องหาร้านลบแล้วก็จำได้ว่าตอนนั้นอะแดงหาไว้หลายร้านมากเลยนะประมาณ 4-5 ร้านมั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ไม่มีใครรับทำเลยนะเพราะว่ามันเสี่ยงแบบมากๆอะคือคิ้วมันแบบเข้มแบบเข้มแบบน้องเพิ่งสักมาหรือเปล่าคะทำไมมันเข้มขนาดนี้ขนาดที่ว่าเรารอมันจางประมาณ 2-3 เดือนแล้วอ่ะมันก็ยังแบบไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องอยู่กับคิ้วแบบปิงอย่างเงี้ยตลอดชีวิตเลยหรือเปล่าเพราะว่ามีแม่คนนึงเขาบอกว่าคิ้วแม่สักมาเป็น10 ปีแล้วมันยังไม่จางเลย เราก็เลยแบบ10 ปีแล้วยังไม่จางเราก็เลยหาร้านเพื่อที่จะไปลบคิ้วจำได้ตอนนั้นคือหากับตัวเองมากเลยแบบไปเจอแม่แล้วคือแม่เขาสักไงแม่ของแฟนเนี่ยแหละเขาก็แบบ10 ปีแล้วมันยังไม่จางเราก็จำคำนี้แบบติดหูเลยอะว่า10 ปีมันยังไม่จางเราก็เลยคิดในใจตอนนั้นว่า10 ปีมันไม่จางงั้นเราก็ลบเธอเลยดีกว่านะอะไรเงี้ยก็หาร้าน 4-5 ร้านอย่างที่บอกไปนั่นแหละไม่มีใครรับทำเลยจนมาเจอร้านเนี้ยที่มันได้เปลี่ยนชีวิตของคิ้วไปนะคะก็คือแบบพอไปทำครั้งแรกเนี่ยคือแบบโอ้รู้สึกดีมากแต่ด้วยความที่ซื้อคอร์สไปแล้วก็ต้องไปทำเนาะอ่ะ อันนี้คือคิ้วปัจจุบันให้ดูนะคะ คิ้วปัจจุบันก็คือรูปนี้เลย อันนี้คือไม่ได้เขียนคิ้วนะ จะเป็นรูปหลังลบคิ้วครั้งที่2หรือก็คือคิ้วปัจจุบันเนี่ยแหละ คือจริงๆอ่ะเหลือที่จะต้องไปลบอีกครั้งหนึ่งนะ แต่ครั้งที่3เนี่ยแดงยังคิดอยู่ว่าแดงจะไปลบดีไหม ชั่งใจอยู่ แต่คิดว่าพอก่อนดีกว่า เพราะว่าเรารู้สึกว่าคิ้วมันก็แบบโอเคแล้วอะไรเงี้ยอยู่ในระดับที่เราแบบพอใจแบบมากๆแล้ว รู้สึกว่าถ้าไปลบอีกครั้งหนึ่งก็คือเราอาจจะต้องเขียนคิ้วหนักขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าครั้งนี้แหละโอเคแหละ คือสีคิ้วอ่ะมันไม่ได้แบบหายไปทั้งหมดนะ มันจะยังเหลือแบบนิดนึงอะไรเงี้ยแบบจางๆอย่างรูปปัจจุบันเนี่ยนะคะ อ๋อ แล้วก็แดงแนะนำนะ ถ้าหากว่าใครจะไปลบคิ้วด้วยเลเซอร์นะคะ แล้วถ้าเขาถามว่าโกนขนคิ้วไหมคะแดงแนะนำว่าให้โกนนะทุกคน เพราะว่าถ้าไม่โกนเนี่ยอาจจะรู้สึกเจ็บมากกว่า ถึงแม้จะมียาชานะ อันนี้ก็คือแบบประสบการณ์ตรงนะคะ โอเค มาถึงช่วง Q&A กันดีกว่าค่ะ Q&A เนี่ยคือหลายคนถามกันเข้ามาตั้งแต่คลิปปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ก็ยังมีคนถามมาเรื่อยๆแบบเยอะมากเลยนางรู้สึกว่าคลิปนั้นคือเป็นคลิปที่หลายคนให้ความสนใจกันเยอะ ก็รู้สึกว่าดีใจนะคะ ที่หลายๆคนแบบส่งคำถามเข้ามาอะไรเงี้ยอ่ะนางก็จะมาตอบคำถามกันดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะโอเค มาเริ่มกันที่คำถามแรกกันดีกว่าค่ะคำถามแรกนะคะ ที่หลายๆคนถามกันเข้ามาแบบพร้อมเพรียงกันมากก็คือแดงลบกี่ครั้งแล้วคะคำถามนี้นะคะนั่นก็คือแดงลบไปทั้งหมด2ครั้งแล้วนั่นเองนะคะ ก็คือเมื่อประมาณปี 2564 กับปี 2565 ก็คือเมื่อต้นปีนี้กับท้ายปีที่แล้วนะคะ แล้วก็คำถามข้อที่2ลบที่ไหนคะคำถามนี้นะคะ หลายคนก็ถามกันเข้ามาเยอะมากๆๆๆเหมือนกัน ก็คือแดงลบที่ร้านนี้นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นร้านใน IG นะคะ สามารถที่จะทัก direct ของเจ้าของร้านนี้ไปได้เลยนะคะ ก็คือแดงขึ้นให้แล้วนะคะ ร้านนี้อ่านชื่อไม่ออกนะคะ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วย แล้วก็หลายๆคนถามแดงว่ามีสาขาอื่นไหม จากที่ถามพี่เขามาก็คือเหมือนเขาจะมีสาขาเดียวนะคะ หรือว่าเขาอาจจะมีสาขาอื่นด้วยหรือเปล่า อันนี้ต้องลองไปถามพี่เขาเองอีกทีนึงนะ ทักถามได้เลย สาขาที่แดงไปทำนะคะ อยู่ที่มนูธรรม 40 ซอยมนูธรรม 40 นะคะ กทมเนี่ยแหละ นะคะ ข้อ 3 เพิ่งทำมาแล้วเป็นแผลมันจะหายไหมคำตอบนี้คือหายนะคะ ทุกคนหายแน่นอนไม่ต้องกังวลหายแน่นอนนะคะ แต่แดงจะบอกว่าแผลเนี่ยหลังจากที่มันหายแล้วมันจะสวยหรือไม่สวยเนี่ยขึ้นอยู่กับการดูแลหลังทำของเราไปด้วยนะอันนี้ก็คือแบบหลายๆคนอาจจะกังวลนิดนึงพอมันเริ่มแบบเป็นแผลหรือแบบหลังทำไปมันรู้สึกเจ็บๆหรือเป็นแผลเปิดอะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องกังวลนะคะ หายแน่นอน แต่ว่าช่วงหลังทำเสร็จก็ต้องดูแลเขานิดนึง อันนี้เดี๋ยวนะจะสรุปวิธีการดูแลให้คร่าวๆนะ แต่ว่าดังขออ่านสคริปต์นิดนึงนะคะ เพราะว่าดังก็ลืมไปแล้วเหมือนกัน โอเคมาค่ะหลังจากนะคะที่เราเลเซอร์ลบคิ้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเรากลับถึงบ้านนะคะ ให้เราแกะแผลที่เขาแปะอยู่นะคะออก แล้วก็หลังจากนี้ห้ามแปะแผล ห้ามปิดแผลแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดแล้วแล้วเรามาปิดอีกรอบนึงอาจจะเกิดการอับหรือเกิดการอักเสบได้นะคะ ก็แนะนำว่าเปิดแผลไปเลย แล้วก็เวลาทำความสะอาดแผลให้ใช้น้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือเท่านั้น แผลห้ามโดนน้ำเด็ดขาดนะคะ แต่ถ้าหากว่าจะล้างหน้าเนี่ยก็สามารถที่จะหาอะไรมาปิดแผลก่อนได้แล้วก็ล้างหน้า หรือถ้าบางคนกังวลว่ากลัวไม่เอาไม่อยากหาอะไรมาปิดแผลอะไรเงี้ยก็ใช้วิธีแบบนั้นก็ได้ ก็คือมันจะใช้ cleansing นะคะในการทำความสะอาดหน้ายกเว้นคิ้วนะ เสร็จแล้วนางก็จะใช้น้ำเกลือนะคะ เช็ดอีกรอบหนึ่งเช็ดเท่าไหร่ก็ได้ให้เรารู้สึกว่าโอเคผิวสะอาดแล้ว วิธีนี้จะเป็นวิธีแทนการล้างหน้าสำหรับแดงนะ เป็นวิธีของแดงเองแดงก็มาแชร์ต่อนะคะก็วิธีนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องโดนน้ำไม่โดนน้ำเลยนะคะ แล้วก็หลังจากทำไปประมาณ 2-3 วันเนี่ยหลายๆคนอาจจะมีอาการบวมแดงก็เป็นแดงบวมตั้งแต่วันแรกเลย ก็ถ้าหากว่าใครกังวลนะคะ ก็สามารถทานยาลดบวมได้ แต่ถ้าหากว่าใครไม่กังวลไม่ห่วงมากก็ 7-14 วันก็หายบวมแล้วค่ะ ไม่เป็นไรแล้วก็สำหรับคนที่น้ำเหลืองไม่ดีหรือมีน้ำเหลืองซึมนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะทุกคน อันนี้คือมีโอกาสที่จะเป็นได้ทุกคนนะคะ ก็คือใช้น้ำเกลือนะคะ ค่อยๆซับ ค่อยๆเช็ดเบาๆนะคะ ไม่ต้องขยี้แรงนะซับเบาๆเดี๋ยวเขาแห้งแล้วเดี๋ยวเขาก็จะหายเองนะ ต่อมานะคะ ถ้าเกิดอาการการอักเสบก็สามารถทานยาฆ่าเชื้อได้ แล้วก็อยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาทุกคนเช็ดน้ำเกลือเนี่ยอย่าเช็ดแรงนะคะ ค่อยๆเช็ดค่อยๆซับเบาๆไม่ต้องขยี้นะคะ แล้วก็หลังจากทำไปเนี่ยดังจำไม่ได้ว่าประมาณ 4-5 วันหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะมีอาการแบบคันยิบๆหน่อยคันที่คิ้วอ่ะก็อย่าไปเกานะคะ อย่าแกะอย่าเกานะคะ อย่าแกะแผลเด็ดขาดถึงแม้แผลมันจะเริ่มแห้งแล้วก็ตาม ให้แผลเขาหลุดไปเองนะคะ ถ้าแผลเขาหลุดเอง แผลจะออกมาสวยนะ ห้ามเลยนะคะ ข้อนี้คือห้ามเลย ห้ามมือสนห้ามแกะห้ามเกานะคะ ส่วนของเรื่องอาหารคือจริงๆเขาไม่ได้ฟิกว่าจะต้องงดนะคะแต่ว่าพี่ที่ร้านเขาก็แนะนำมาว่าให้งดพวกของแสลงของหมักของดองแล้วก็พวกไก่ไข่ไปด้วย เพราะว่าคิ้วอ่ะมันก็คือแบบทำบนใบหน้าอะไรเงี้ยคือเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเกิดการอักเสบไหมอะไรเงี้ยหรือเราจะเป็นคีลอยด์หรือเปล่า ก็แนะนำว่าให้งดของพวกนี้ไปก่อนนะคะสักประมาณ 7-14 วัน หรือไม่ก็พอแผลมันเริ่มแห้งหรือแผลเริ่มหายแล้วก็สามารถก็ทานได้นะคะ แต่ระหว่างนี้ก็แนะนำว่าให้งดไปก่อนนะถือซะว่าเป็นการลดน้ำหนักไปในตัวนะคะ <laughs> ต่อไปคำถามข้อที่ 4 คำถามข้อนี้นะคะก็คือลบครั้งละเท่าไหร่คะตอนนั้นน่ะดังซื้อเป็นคอร์สนะคะก็คือ3ครั้ง 5,000 บาทนะคะส่วนรายครั้งเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครั้งละ 2,500 นะคะอันนี้คือดังจำไม่ได้แล้วนะแล้วก็ราคาตอนนั้นกับตอนนี้ดังไม่รู้ว่ายังเป็นราคาเดิมอยู่ไหมก็แนะนำว่าให้ลองสอบถามทางร้านเขาเองได้เลยนะคะแล้วก็คำถามข้อสุดท้ายนะคะสักคิ้วกับลบคิ้วอันไหนเจ็บกว่ากันคะ คำถามนี้นะคะ หลายคนก็ถามมาเหมือนกันเพราะบางคนก็ยังแบบไม่ได้สักแต่ก็แบบชั่งใจอยู่อะไรเงี้ยจากประสบการณ์นะคะ จากที่สักมาตอนที่หมูแดงสักหมูแดงรู้สึกจะนอนให้เขาสักประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้งหรือไม่ถึงหรือเปล่า น่าจะประมาณ 40 นาทีได้ แต่ถามว่าเจ็บไหมคือมันมียาชาทุกคนถ้าตอนสักนั้นก็รู้สึกว่ามันไม่น่าเจ็บแล้วก็ด้วยความที่แบบเรานอนได้ประมาณ 40 นาทีชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าน่าจะไม่เจ็บมากนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆระดับความเจ็บของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน เพราะงั้นก็ต้องไปลองดูกันเองอีกทีหนึ่งนะ แต่ถ้าถามนะลบคิ้วอะเจ็บกว่า <laughs> ลบคิ้วเจ็บกว่านะคะ แล้วก็ครั้งแรกที่ดาวไปลบคิ้วอะแดงโกนขนคิ้ว แดงโกนขนคิ้ว อ่ะเสร็จแล้วโอเค แล้วก็ครั้งแรกที่แดงไปเลเซอร์ลบคิ้วเนี่ยแดงโกนขนคิ้วออกหมด แล้วก็โปะยาชา แล้วก็ยิงเลเซอร์นะคะ ก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรมากเท่าไหร่ถามว่าเจ็บไหมมันก็เจ็บมันก็ยังมีความรู้สึกบ้างอะไรอย่างนี้ แต่ครั้งที่2คือแดงไปเลเซอร์ แต่ว่าแดงไม่ได้โกนขนคิ้ว แค่เล็มๆนิดนึงนะคะ ไม่ได้แบบโกนทั้งหมด แล้วก็ให้เขายิงขอบๆอะไรเงี้ยด้วยความที่แบบไม่ได้โกนนะคะ ยาชาก็ไม่ช่วย <laughs> นะคะ เพราะว่าพอยิงเลเซอร์ไปปุ๊บแบบมันไปโดนเส้นขนอะแล้วเส้นขนมันก็ดีดอะค่ะก็มันก็เลยกลายเป็นแบบเจ็บคูณ2นะคะ รอบที่2เนี่ยเจ็บที่สุดมันก็เลยแนะนำว่าถ้าใครจะไปเลเซอร์ไม่ว่าจะเลเซอร์จุดไหนก็ตามโกนไปนะคะ แนะนำ <laughs> โอเค เป็นไงกันบ้างคะกับการอัปเดตแล้วก็ตอบคำถามของแดงไปนะคะ ก็หวังว่าทุกๆคนจะชอบนะคะถ้าหากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หมูแดงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันถ้าหากว่าใครมีคำถามอะไรก็อย่างเงี้ยก็สามารถที่จะถามเพิ่มเข้ามาได้นะก็อยากจะมาอ่านแล้วก็มาตอบให้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะแดงขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย